อีกทีหนึงคือตำบลบ้านขาวนะครับที่ได้ตั้งผู้นำ ฝ่ายปกครอง นะครับตรงที่ได้รวบรวมภายใต้การนำของกำนันผู้ใหญ่ นะครับ ของตำบลบ้านขาว ได้รวบรวมสิ่งของตามที่พี่น้องได้มาบริจาคนะครับเพื่อส่งกำลังใจไปให้ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็ถือว่า ได้มากวันเดียวนี่วันเดียวกับสามารถได้ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าน้ำใจของพี่น้อง ใหญ่หลวงอันสูงสุดนะครับก็ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา นะครับรู้สึกมีความเป็นห่วงเป็นใยในสถานการณ์สู้รบ เพราะว่า ได้ข่าวว่าจะมีคาราวานนำ ของนะครับไปช่วยเหลือ นำใจของคนระโนด ในนาม พี่เตงนะครับได้ประสานมาผู้ใหญ่กำนันรวมถึงชาวบ้านตำบลบ้านขาวในความห่วงใยและก็อยากให้ ทุกคนนะครับปลอดภัยและก็มีกำลังกายมีกำลังใจในการ อยู่กับสถานการณ์นะครับเลยร่วม นำสิน ผลิตภัณฑ์อาหารแห้งนะครับมา เพื่อมอบให้เป็นกำลังใจ ให้พ่อแม่พี่น้องชายแดน ไทยนะครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องกัมพูชาที่ไม่ อยากให้เกิดสงครามนะครับทุกคนปลอดภัยและก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตขอบคุณครับ